สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะนิวจะมารีวิวนะคะ เป็นภาคต่อนะคะ จากตัวคลิปที่แล้วนะคะ หลังจากที่นิวนะคะ ใช้เจ้าตัวเซรั่มหน้าเด็กตัวนี้นะคะ ผ่านไป สาม สัปดาห์นะคะ สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือผิวหน้าของนิวขาวกระจ่างใสขึ้นกว่าเดิมอีกค่ะ ก็คือขาวขึ้นเป็น step จากเดิมนะคะและอันที่สองก็คือเรื่องปัญหากระนะคะ ครั้งที่แล้วนิวบอกว่ากระจางลงออกแดดปุ๊บตัวกระก็ไม่เข้มขึ้น ปรากฏว่าตอนนี้ก็จางลงไปกว่าเดิมค่ะ แล้วก็สิ่งที่เห็นเพิ่มขึ้นมาเลยนะคะ ก็คือเรื่องของรูขุมขนนะคะ กระชับขึ้นกว่าเดิมอีกนะคะ ก็คือผิวเนี่ยเนียนไปเลยแทบจะไม่เห็นรูขุมขนแล้วนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะที่เห็นชัดเลยก็คือเรื่องของริ้วรอยนะคะ จะบอกว่าจริงๆแล้วตัวนิวเนี่ยผิวหน้าเนี่ยเป็นคนผิวหน้าแห้งนะคะ ฉะนั้นเวลาที่มีริ้วรอยเนี่ยใต้ตาจะชัดมาก แต่ว่าหลังจากใช้เจ้าตัวเซรั่มหน้าเด็กผ่านไปสามสัปดาห์นะคะ ปรากฏว่าริ้วรอยใต้ตาเนี่ยหายไปนะคะ เส้นเล็กๆเนี่ยหายไปเลย ส่วนเส้นที่มันเป็นลึกๆเนี่ยก็ตื้นขึ้นอย่างชัดเจนนะคะ จะบอกว่าสรรพคุณของเจ้าเซรั่มหน้าเด็กเนี่ยไม่ได้มีเท่านี้นะคะ ยังมีสรรพคุณอื่นๆอีกเยอะเลยนะคะ อีกตัวหนึ่งเลยนะคะ สรรพคุณเด่นของเจ้าตัวเซรั่มหน้าเด็กนะคะ ก็คือช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนให้กับผิวหน้านะคะ ต่อไปนี้นะคะ เราก็ไม่ต้องตื่นเช้ามาชงคอลลาเจนหรือว่าฉีดหน้ากันแล้วนะคะ ก็คือเพียงแค่จะทาเจ้าตัวเซรั่มหน้าเด็กนะคะ เช้ากับเย็นเท่านั้นนะคะ ก็จะทำให้เสริมสร้างคอลลาเจนทำให้ผิวหน้าเด้งขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร่องแก้มใต้ตาเส้นหน้าผากต่อไปนี้เราก็ไม่ต้องไปโบแล้วค่ะ ทาเจ้าตัวนี้ก็สามารถทำให้ปัญหาเหล่านี้เนี่ยหายไปนะคะ แล้วก็อันถัดมาคือช่วยปรับโครงสร้างผิวนะคะ นั่นหมายความว่าเจ้าตัว serum ตัวนี้เนี่ยก็จะเข้าไปย้อนวัยผิวของเรานะคะ ให้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ช่วยคืนความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยค่ะนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาผิวหน้าแห้งนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือสำหรับคนที่มีผิวหน้ามันนะคะ หรือถึงขั้นมันมากต้องใช้ซับมันนะคะ วันหนึ่งเนี่ย สองถึงสาม ครั้งเนี่ยจะบอกว่าเจ้าตัว serum ตัวนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงค่ะ ทาแล้วหน้าไม่มันไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ แล้วก็ซึมไว เดี๋ยวเรามาดูเนื้อ serum กันเลยค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้าง โอเค หลายๆท่านถามมาอยากเห็นเจ้าตัวเนื้อ serum เดี๋ยววันนี้นิวให้ดูเลยนะคะ เนื้อ serum จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะเป็นเนื้อสีขาวนะคะ เวลาทาเนี่ยนิวแนะนำให้ทาเป็นตัวแรกนะคะ อย่างเราล้างหน้าตอนเช้าเสร็จแล้วเนี่ยให้ใช้ตัวนี้แล้วก็ทายกขึ้นนะคะ ทาไปเลยค่ะที่หน้า อ่ะเดี๋ยวนิวทาให้ดู นี่ จะบอกว่าทาไปเนี่ยไม่ถึงสองนาทีเลย เจ้าเนื้อ serum เนี่ยซึมเข้าไปแล้วเรียบร้อย นี่ค่ะ ซึมเข้าไปเลย จะบอกว่าระหว่างที่ทาเนี่ยก็กลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ เป็นกลิ่นธรรมชาตินะคะ เชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยถูกใจแน่นอนถ้าได้ใช้เจ้าตัว serum หน้าเด็กตัวนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญมีลูกค้าหลายท่านถามเข้ามาว่าคุณนิวคะเซรั่มหน้าเด็กตัวนี้เนี่ยมันปลอดภัยหรือเปล่า มันอันตรายไหมนะคะ นิวต้องบอกก่อนเลยว่า serum ของนิวตัวนี้เนี่ยปลอดภัยแน่นอนค่ะ เราไม่ได้ใส่สารประหลอด หรือว่าสารสเตียรอยด์นะคะ ลงไปในเจ้าตัวเซรั่มหน้าเด็กเลยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยปลอดภัยนะคะ นิวการันตีไม่ว่าจะเป็นคนท้องนะคะ หรือว่า ให้นมบุตรนะคะ อันนี้ปลอดภัยใช้ได้ แล้วก็จะบอกว่าเจ้าตัวเซรั่มหน้าเด็กของเราเนี่ยมีเทคโนโลยีอันนึงนะคะ ที่ล้ำหน้ามากชื่อว่าเทคโนโลยี เอ เอ็ม เอ ตัวนี้เนี่ยเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยสกัดนะคะ เอาสิ่งที่ก่อให้เกิดการแพ้ออก ฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้เลยค่ะว่าทาแล้วเนี่ยไม่ก่อให้เกิดการแพ้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่ผิวบอบบาง ผิวแพ้ง่าย หรือว่าคนที่เคยมีปัญหานะคะ หลังจากที่เคยใช้ครีมที่มีส่วนผสมของสารสเตียรอยด์เนี่ยตัวนี้ใช้ได้ค่ะ ไม่ทำให้สิวเห่อแน่นอนนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอฝากเจ้าตัวเซรั่มหน้าเด็กไว้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย